ค่ะในที่สุดนะคะเราก็เลือกอาชีพมาจนได้นะคะค่ะเราก็เลือกอาชีพโก๋แก่นะคะก็ตอนนี้กำลังรอต่อแถวทำถั่วโก๋แก่อยู่นะคะ นี่ค่ะเขาก็ เราก็รอรถข้างในนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพี่พนักงานเขาก็จะแจกเสื้อให้แต่ละคนนะคะเหมือนเข้ามาทำในโรงงานจริงๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เสื้อกันนะคะ แจกเสื้อกันอยู่ค่ะ ก็นะคะ
น้องตูนน้อง
เสื้อจะเป็นแขนสั้นนะคะ ค่ะเสื้อจะเป็นสีเทาค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โก๋แก่อยู่ หน้าอกซ้ายนะคะ
อันนี้กำลังเตรียมตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เข้าไปแล้วนะคะ นี่ก็จะ
ก่อนเข้าก็ให้ทำอะไรลูก
เขาให้ ตีดข้อมือนะคะเสร็จแล้วก็จะให้แต่ละคนนะคะไปล้างมือค่ะทำความสะอาดมือให้เผื่อเด็กๆบางคนมีเชื้อโรคติดมือมานะคะก็จะได้ ป้องกันเชื้อโรคค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็มายืนเรียงนะคะยืนเรียงกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ล้างมือเสร็จแล้วทั้งเต็นทั้งตูนเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะแล้วก็รอเพื่อนๆแต่ละคนนะคะล้างมือทำความสะอาดมือให้เสร็จค่ะ นี่เสร็จแล้วก็มายืนเรียงกันค่ะ นี่ ก็จัดแถวเตรียมความทำความเคารพพี่เขานะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นต้นถั่วจำลองให้เราลองทำดูนะคะอันนี้ก็คือเป็นการ สวัสดีในเมืองคิดส์ซาเนียนะคะก็คือ เอาสู้ตายนะคะแทบหน้าอกซ้ายนะคะแล้วก็พูดคำว่าคายค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำมันจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือรับถั่วค่ะรับถั่ว ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลยค่ะ เจอกันอาชีพต่อไปนะคะ